เพื่อนเจ้าสาววุ้นเส้นคนนี้สวยเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์สมชื่อแก๊งนางฟ้า สวยที่สุดในงาน เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา และนิกธนภูมิกุล โดยงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมา ที่ประเทศฝรั่งเศสท่ามกลางสักขีพยานรัก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และเพื่อนเจ้าสาวอีก สิบหก คนล่าสุดแฟนๆได้เห็นภาพบรรยากาศเปิดตัวเจ้าสาวและจะมีเพื่อนเจ้าสาวทั้งหมด สิบหก คนเดินนำมา หลายคนหลุดโฟกัสไปที่ความสวยของคุณแม่ลูกสามอย่างพอลล่า เทเลอร์ ที่ใส่ชุดเดรสสีเหลืองอ่อนสดใสถือช่อดอกไม้อยู่ในมือบรรยากาศลมพัดอ่อนๆ ให้ได้เห็นผมของเธอที่ปลิวไสว ชาวเน็ตต่างลงความคิดเห็นว่าพอลล่าสวยเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์จริงๆค่ะก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานแต่งของวุ้นเส้นวิริฒิพานะคะท่ามกลางบรรยากาศภาพสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้และกลิ่นไอของความรักและสักขีพยานอีกมากมาย โดยงานนี้พอลล่าเทเลอร์คุณแม่ลูกสามหนึ่งในเพื่อนเจ้าสาวที่มาในชุดสีเหลืองอ่อนที่ใครๆก็โฟกัสบอกว่าเธอนั้นสวยงามมากสวยเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์และสวยที่สุดในงาน โดยภาพของเธอนั้นจะสวยปานใดเราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ